กับข้าวครับกับข้าว
สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะชวนเข้าครัวกันอีกแล้ว วันนี้ผมจะชวนทำเมนูหมูชะมวงนะครับ หมูที่ผมใช้นะครับเป็นซี่โครงหมูนะครับ จะเป็นกระดูกอ่อนนะครับ อันนี้หั่นไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็แน่นอนว่าขาดไม่ได้นะครับ ก็คือใบชะมวงนะครับ ได้มาจากรถกับข้าวเมื่อเช้านี่เองนะครับ เครื่องเทศนะครับก็จะมีตะไคร้ข่า หอมแดง กระเทียมนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปคั่วก่อน แล้วก็พริกแห้งนะครับ ผมใช้เป็นพริกแห้งแบบนี้นะครับ แต่ว่าผมได้เอาเม็ดออกไปแล้วนะครับ เราจะไม่ให้พริกแกงที่ตำเนี่ยเผ็ดมากจนเกินไปนะครับ จริงๆบางคนเขาจะใช้พริกแห้งเม็ดใหญ่ก็ได้นะครับ เครื่องปรุงก็จะมีซีอิ๊วขาว น้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็กะปินะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมพวกเครื่องเทศนะครับ เพื่อที่จะไปคั่วก่อน นำเครื่องเทศทั้งหมดนะครับ ที่เตรียมเมื่อกี้ก็เอาลงไปคั่วในกระทะพร้อมกันเลยนะครับ ก็จะมีตะไคร้ที่เราหั่นซอยเมื่อกี้ แล้วก็ข่านะครับ หอมแดงกระเทียม แล้วก็พริกแห้งนะครับ เราจะคั่วให้เขาหอมก่อนนะครับ คั่วพอให้กลิ่น หอมๆฉุนๆขึ้นมาก็น่าจะพอได้แล้วนะครับ โอเคผมว่าน่าจะพอละ ต่อไปก็นำเครื่องเทศทั้งหมดนะครับ ที่คั่วเรียบร้อยแล้ว ใส่ครกเตรียมตำไว้เลย ผมจะใส่เกลือลงไปสักหน่อยหนึ่งนะครับ ผมลืมส่วนผสมไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือพริกไทยดำนะครับ ผมจะใส่พริกไทยดำลงไปโขลกด้วย เครื่องแกงเริ่มแหลกพอสมควรแล้วก็ ค่อยใส่กะปิอีกทีนะครับ ต่อไปผมก็จะเติมกะปิลงไปเลยนะครับ หลังจากเครื่องแกงเริ่มแหลกพอสมควรแล้ว โอเค ประมาณแค่นี้ก็น่าจะใช้ได้แล้วครับ ตอนนี้ก็มีกลิ่นหอมแล้วนะครับเนี่ย นี้เรามาเตรียมใบชะมวงกันก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมเด็ด ออกจากก้านนะครับ ให้เป็นใบๆแบบนี้ แล้วเราก็ฉีกเอาก้านระหว่างใบเข้าออกนะครับ ที่เป็นเส้นตรงกลาง อันไหนใบอ่อนๆก็ ใส่ทั้งใบเลยก็ได้นะครับ เราฉีกใบชะมวงมาได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็ มาฉีกๆเขาเพิ่มอีกสักหน่อยหนึ่งขยำขยำนะครับ เพื่อให้ความเปรี้ยวเขาออกมา ต่อไปเราก็มาลงมือทำกันเลยครับ ใส่น้ำมันสักหน่อยหนึ่งนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับ ก็ใส่พริกแกงที่ตำ ผัดให้พริกแกงหอมสักหน่อยนะครับ ตามด้วยหมูนะครับ แล้วก็ผมจะใส่ซีอิ๊วดำสักนิดนึงนะครับ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ สูตรนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นสูตรโบราณนะครับ ผมก็ ลองเอามาทำดู รสชาติก็จะออก เปรี้ยวๆหวานๆนะครับ เปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆ ตามตำรับของไทยครับ เติมน้ำล้างครกครับ แล้วก็เติมใบชะมวงลงไปเลยครับ เติมน้ำลงไปให้ท่วมหมูนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะตุ๋นไปสักประมาณ ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงนะครับ ถ้าน้ำงวดก็คอยเติมน้ำ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมรสแล้วก็ปรุงกันอีกทีนะครับ ตอนที่หมูเปื่อยแล้ว ตอนนี้ผ่านมา2ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ผมถ่าย มาตุ๋นต่อในหม้อนะครับ ก็น่าจะได้แล้ว แล้วก็ผมก็ปรุงเพิ่มนะครับ ใส่เกลือใส่กะปิเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เพิ่มใบชะมวงเข้าไปอีก รสชาติที่ได้มาก็จะเป็นเค็มเปรี้ยวหวานนะครับ อันนี้คือสูตรโบราณ ใบชะมวงนี้นะครับ เขาก็บอกว่ามีสรรพคุณทางยา ดีต่อสุขภาพเยอะแยะเลยนะครับ วิตามินซีสูงอะไรประมาณนี้ ก็ลองไปค้นหากันดูนะครับใน Google สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ดูว่าผมจะมีเมนูอะไรมาฝากกันอีก สวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะอ้อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ